ต้นจันผาครับ พาทุกท่านมาชมต้นจันผาที่ปลูกไว้ แตกกิ่ง หลายกิ่งครับ กิ่งใหญ่ สวยงาม ต้นสูงแล้วครับ กิ่งที่หักลงมา ผมเอามา ปักใส่ดินขุดดิน ฝังไว้ มีสี่เดือน กว่าละยังไม่ตายน่ารากน่าจะงอกแล้วครับ ปลูกไว้สวยๆเป็นไม้ประดับไม้มงคลครับจันผา ต้นสูงใหญ่